สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้ได้เมนูตำป่าค่ะตำป่าแต่ใส่ปูดอง ของร้านสมายทะเลดองจ้า นี่บ่ได้กินปูดองโดนแล้วเด้อค่ะ มาค่ะ มื้อนี้ได้เป็นตำป่าพร้อมกับปูดอง ไข่แน่นๆเลยจ้านี่ สีเหลืองอุยหุยเลยนี่จ้า แบบตาแซ่บตำป่าก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้อค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันก่อนสิไปกินฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เลยที่เขามาคอมเมนต์เขามากดไลค์เขามากดแชร์เด้อจ้า อยู่กันไปแบบนี้โดนๆเด้อค่ะ มาจ้ะ ซดน้ำก่อน เห็นสีสีเผ็ดเด้อจ้ะนี่ ขออนุญาตเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน มาจ้ะถั่วพูก็ตาแซ่บตาแซ่บใส่อีหยังนี่ใส่หอดผักส้มผักบ่นี่ส้มผัก มาจ้ะคุยแซ่บๆตำป่า กับปูดอง สดมาก เนื้อใสแห้งจ้ะไข่แบบจุกๆ อือหือ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเลยจ้ะถั่วพู ตำป่า มีหอดดอกผักกระจอง ดอกกระจองลวก เข้ากันมาก กระปูสดหวานมากจ้ะ แซ่บ ไผซื้อไปกินบอกเลยว่าบ่ผิดหวัง ไผอยากรู้ว่าเพิ่นไปขายอยู่ไสสามารถค้นหาได้เด้อจ้ะ เพจร้านสมัยทะเลดองเนาะ ในจังหวัดยโสธรนี่ จะไปตามตลาดนัดเนาะจ้ะ หรือไผสั่งมันอาจจะไปส่งอยู่เด้อนี่ หวาน สดแฮง กระเจี๊ยบขาวมื้อนี้ สลัดกรอบอันนี้จ้ะ หรือสลัดกรอบ หยุ่มจังซี่เลย บักหอย บ่ค่อยได้กินเมนูที่เป็นหัวหอยเนาะจ้ะ ตัวปู ปูดอง หวาน หวานมาก เน้นปูแล้วจ้ะมื้อนี้ เข้ากันกับตำคักจ้ะ เอาไปกินกับอิหยังก็แซ่บ จิ้มน้ำจิ้มเฉยๆก็ได้ อร่อย ให้เบิ่ง เนื้อกับไข่ สดใหม่ทุกวันเลย รส น้ำโฟก ผักดอง พ้อกันใหม่เมนูหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ